เด็กหนุ่มที่เกิดเมื่อปี 1970 ก่อนเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับทีมท้องถิ่น และเพียงไม่นาน เขาก็อัปเกรดไปอยู่กับสโมสร RS โมนาโกที่ราชรัฐโมนาโกนี่เอง ที่ Emmanuel Petit ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และฉายแววโดดเด่นในบทบาทมิดฟิลด์ตัวตัดเกม ที่เล่นได้อย่างดุดัน ขัดกับภาพลักษณ์ภายนอก ที่ดูเหมือนเป็นหนุ่มเจ้าสำอาง โดยได้ร่วมงานกับกุนซืออย่างอาร์เซนเวนเกอร์ คนที่ชอบปลุกปั้นดาวเตะขึ้นมาหลายราย ในช่วงแรกนั้น เปอร์ตีมักถูกส่งเล่นในบทบาทเซนเตอร์แบ็กซะเป็นส่วนใหญ่ และก็เป็นอาร์เซนเวนเกอร์นี่เอง ที่ทำการตัดแต่งพันธุกรรม ให้เขาขึ้นมาเล่นเป็นกองกลาง และยืนจับคู่กับเพื่อนร่วมชาติอย่างปาทริกเวล่าในสมัยที่ย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอล กับสโมสรโมนาโก เขาคว้าแชมป์มาทั้งลีกเอิง เฟรนช์คัพ คัพวินเนอร์คัพ ก่อนจะจับเครื่องบินมุ่งหน้ามาสร้างชื่อเสียงของตนเอง ให้เพิ่มพูนมากขึ้น ด้วยการย้ายมาร่วมงานกับอาร์เซนเวนเกอร์ในปี 1997 เมื่อย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอล เปอร์ตีโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม จนพาทีมก้าวไปคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกและ FA คัพมาครองได้ในฤดูกาล 1997-1998 ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมทำให้เขาถูกนำไปเปรียบเทียบกับอดีตตำนานนักเตะเท้าซ้าย